โรตีสายไหมครับ ขอบคุณบังมากครับวันนี้ สี่สิบบาท โอ้ยใส่แต่นมครับ น้ำตาลไม่ใส่ เนี่ยครับ ก็หากินไม่ค่อย ไม่ค่อยเจอนะครับ บางทีก็ไม่ค่อยได้เจอนะครับ อืม ได้กี่แผ่นแล้วครับ
สิบเป็นรอบ
มา <laughs> เอามาดูโรตีครับ นี่ โรตีของบัง มีไข่ กินมาตั้งแต่น้อยยังทำไม่เป็นเลยเนี่ย ดูเขาทำก็ได้แค่ดูครับ ยังไม่รู้วิธีทำเหมือนเดิม
อ่า
นี่ ฝีมือ ฝีมือ
กินอย่างเดียวทำไม่เป็น
<laughs>
กินอย่าง
ไม่เป็นไรครับ ประเทศเดียวกันไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่นะ นี่ ดู ดูวิธีครับ โอ้นานเหมือนกันนะ
ครับ
เดือดเดือด โอ้ น้ำมันสวยเนี่ย นี่ แต่ว่าหน้าต้องลองกินใส่ไข่หน่อย
อืม
ไม่ได้กินใส่ไข่นานแล้วครับ